สวัสดีค่ะอยู่กับแอนนุกกี้นะคะ นี่ก็เป็นภาคต่อจากคลิปเมื่อครู่นี้นะคะ ก็คือโจ้สอนคุณยายฮันนี่ขับรถมอไซค์นะคะ
ครับผม
อ๋อมามาดูป่ะครับ
มาดู
อ๋อครับผมตามสบาย
ส่วนอันนี้เป็นน้องปอนนะคะ
ค้างไว้
เอา
เอาเบรก
เอาพี่ก้าวน้องปอนไม่เคย
โอ้พี่เลยเป็นนี่เลยกดตัวนี้เลย
น้องปอนไม่เคยขับรถอันนี้เหรอ
ไม่เคยขับแต่เวฟ
เอา ปกติเห็นไปด้วยกันนึกว่าขับเป็น
ไม่เลยค่ะ
เอา
แล้วก็เป็นแล้วว่าหมดใจ
ลองแล้ว
จ้ะ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
อันเนี้ยหัดครั้งที่สองครั้งแรกไม่เป็นแล้วก็ไม่จับอีกเลย
ครั้งที่ ครั้งแรกไม่เป็น แล้วพี่ก้าวเขาสอนยังไงนะคือเหมือนกับว่าบอกเกียร์แล้วก็แล้วก็ขับไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ป้าดจะคือใจร้ายแท้จะคือบ่ซ้อนไปนำจะคือบ่จับเหมือนโจ้กับคุณยายฮันนี่จับแบบเนี้ย
อะ อ๋อ สอนเราไม่ต้องเราคึงด้วยไม่ได้
อืม
อืม
ก็คือบอกแต่ใส่เกียร์แล้วก็ไปเลย
ครับ
โอ
ขนาดรถ้รถเวฟรถเกียร์ธรรมดาก็สอนปอนขับในเมืองเลย
อืม
เก่งไว้สอนในเมืองเลย
ขับในเมืองเลย
จะบอกยังไงดีนี่ แล้วเป็นไงบ้างคะครั้งที่สองขับ
อ๋อ
มั่นใจไหมคะ
เดี๋ยวมากเลยค่ะ น่าจะไปเลาะแล้วน่าจะไปเลาะเลย
น่าจะไปเลาะเลย นุกใช่พี่เอก็รถอันนี้แหละนุกน่ะลองขับใช่ไหมถ้าไอแต่ก่อนเขาเขาเรียกว่าเกียร์อะไรนะคะพี่ก้าว เกียร์
อันนี้เหรอ
คนเรามาดู
เกียร์คลัตช์เนาะมันต้องกำคลัตช์อันนี้เนาะ
แมน
นุกน่ะมีรถพี่สาวขับไอ้กำกำคลัตช์แบบนี้แต่ว่าคือมันจะมีเกียร์ใช่ไหมพี่ก้าว
ครับผม
เกียร์ตรงเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยมันจะมีไอเขาเรียกว่าอะไรพี่
เกียร์
เกียร์นะคะมันจะมีด้านหลังใช่ไหม
อืม
คือแตะลงไปหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็คือเกียร์หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ถ้าแตะข้างหลังก็คือสองสามสี่ก็คือเกียร์สองสามสี่
อืม ใช่ครับมันบางคันมันจะมีข้างหลังให้
อ่ะ ค่ะ
ให้เหยียบแต่ว่าอันนี้มันคือ ต้องข้างหน้าอย่างเดียว
แต่อันนี้คือนี่นะคะเกียร์รถคือมันมีแค่อันนี้นะคะ
ต้องงัดขึ้น ครับต้อง
คือ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะประสาทสัมผัสนะคะ อ่าทั้งสมองกับมือนะคะต้องไปด้วยกันเพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราขับรถ อ่าสกูปปี้หรือฟีโน่อะไรที่บิดอย่างเดียวขับไปหรือเหมือนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแต่นี่คือมันต้องได้กำคลัตช์กำคลัตช์นะคะจะปล่อยก่อนก็ไม่ได้จะใส่เกียร์ก็ต้องกำคลัตช์ก่อนแล้วก็
ครับ
เตาะลงไปครั้งหนึ่งนะคะ
ต้อง ปล่อยคันเร่งกำคลัตช์ต่อ
อ่า เตาะไม่พอนะคะพอจะเปลี่ยนเกียร์มาเป็นเกียร์สองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะกำคลัตช์นะคะแล้วเกียร์สองคือมันไม่ได้เหยียบลงนะคะมันต้องเตาะขึ้นแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
คือสองสามสี่คือต้องเตาะขึ้นแล้วพอแบบว่าจะเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมากำคลัตช์อีกแล้วก็เตาะ
ต่องัดขึ้น บีบ รีบถอนเกียร์ลง
อืมถอนเกียร์ลง ให้เป็นเกียร์ต่ำไว้เกียร์สองเกียร์หนึ่งอีก
ครับผม
แล้วถ้าเข้าเกียร์ไม่ถูกก็เหมือนอารมณ์คนขับรถยนต์นะคะ ก็คือมันจะดับค่ะ <laughs> คือมันเป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงมากเวลาขับรถอันนี้คือนุกนุกบอกจากใจนุกเลยนะ
ครับ
ไปกับพี่อดิศรบางทีน่ะทะเลาะกันพี่ก้าวเพราะอะไรคือหนูขับใช่ไหมขับแล้วหนูก็บิดบิดบิดพอมันจะแบบเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันดับดับไม่พอรถก็มาอยู่กลางทางอย่างเงี้ย
อืม รถดับ
คือจะร้องไห้จะเอายังไงจะต่ออะไรจะแบบเกียร์ว่างอยู่ตรงไหนคือมันมันตื่นเต้นนะคะ เป็นปัญหามากค่ะสำหรับผู้หญิงในการขับรถประเภทนี้นะคะ
ครับต้องให้มันให้มันคล่องมันถึงจะหายห่วง
แต่ถ้า ใช่ แต่ถ้าใครที่ขับคล่องขับเป็นขับได้เนี่ยก็คือสบายเลยเพราะว่ามันบิดมันแบบมันนิ่ง แต่ว่าถ้าใครขับเป็นคือมันนิ่งนะรถคันนี้แบบว่าบิดแบบว่าบิดไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
นะคะ
อืมเอาสรุปแล้วยังไงน้องปอน
อ่ะ
ก็โอเคอยู่ครับผม
เดี๋ยว
แต่ถ้าสอนอย่างนี้น่าจะหลายปีอยู่
น้องก้าว
กว่าจะขับได้นี่น่าจะหลายปีนะครับผม
อืมคงจะไม่มีโอกาสว่างั้นเถอะ
น่
อืม
เออถ้าพูดตรงๆนี่ก็ได้รับได้อยู่
<laughs>
พี่ก้าว
เมื่อกี้พี่โจ้ก็หัดขับมอเตอร์ไซค์ให้แล้วครับ
พี่ก้าวนุกขับนุกขับได้ไหมรอบนึง
ใช่
ได้
อ่ะพี่เอถือ
อ่าลอง
ขับรถพี่ก้าวก่อน
อืม
นี่คือปัญหาของผู้หญิงในการขับรถเขาเรียกว่ารถชื่อรถอะไรนะคะ
มาดู น้องนุก
ไอ
อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ารถอะไรอ่ะ
ยี่ห้อ
มอเตอร์ไซค์บ่
ยี่ห้ออะไรนะคะ พี่
เอ็ม เอส เอ็กซ์
เอ็มเอส
เอ็ม
เอ็กซ์ นะคะ นี่คือปัญหาของผู้หญิงเวลาที่ขับรถอันเนี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ยขาขาก็จะไม่
มันจะเป็นยังไงคะ
ขาไม่ถึง
ถึง
อ๋อ ปัญหาคือขาไม่ถึง
ใช่
ผมหัดให้น้องนุกครั้งเดียวเก้าแล้วเพื่อนไม่ได้จับอีกเลยเนี่ยเป็นครั้งที่สอง
<laughs>
ดูว่าจะจำได้ไหมเอาไม่บอกด้วยนะเอาไม่บอก
คือปอน
เหมือนน้องปอนเลย
เออ
อันนี้กับครั้งที่สองปอนน่ะ
เดี๋ยวถามก่อนจำได้ไหมก่อนที่จะสตาร์ทรถจำได้หรือเปล่า
ลองดู
ก็ก็น่าจะได้นะ
อืม อ่าลองอ่าลองดูอ่ะใจเย็นๆมีสตินะเวลาจะเบรกจะจอดให้กำคาร์ดด้วย
เล็งเสาไฟต้นไม้
เออ
<laughs>
ถ้ารถล้มนี่คือแบบว่าฮาเลยนะ
ระวังรถด้วยมีรถผ่าน
มีฮา
ผ่านเข้าออกเออ
ฮาเลย
คลิปเด็ดนะ
ต้องระวัง
คือวันนี้ก็คือคอนเทนต์หัดขับมอไซค์คุณยายฮันนี่ก็
อืม
ครับ
ขัดหับรถรถเวฟใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
รถเวฟนะคะ ขับขับได้แล้วนะคะ
ครับ
กลับได้แต่ก็ยังเลี้ยวอะไรก็ยังไม่ยังไม่คล่อง
อืม
แต่ก็พอได้อยู่
เวลาเลี้ยวหรือเวลาเบรกต้องพยายามกำคลัตช์อย่าให้มันอย่าปล่อยสุด
เห็นไหมเวลาสตาร์ทนะคะ
อ่า
สตาร์ทก็ต้องกำคลัตช์
อืม
ถ้าเกิดไม่กำมันก็สตาร์ทไม่ได้ค่ะพี่น้อง
จะจะเบรกจะจอดจะเปลี่ยนเกียร์
ยุ่งยากมากเลยสำหรับนุก
อืม
ไปค่ะ
ระวังรถอ่าค่อยๆออกตัว
เป็น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
ค่อยๆปล่อยคลัตช์เร่งคันเร่ง
อืม โอ้โห อ่ะ
น้องนุกไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับ อยู่บ้านหัดให้ครั้งเดียวนะครับ
โอ
แต่ว่าเพื่อนยังพอจำได้
้ ก็พอจำได้อยู่เอามารถสวนมาประชิดยังไดบาท
ยังพอจำได้อยู่
ตื่นเต้น
นี่ ตื่นเต้น
<laughs>
สวนมาก
ตื่นเต้น
เนี่ยไปเลี้ยวตัดหน้าเขานะ <laughs> ไปเลี้ยวตัดหน้าเขาแล้ว
รถสวนมันจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ
<laughs>
หลบไปหลบไป
โลภเพื่อนบ่กล้าจอด
เรารถหัวบ่ฮะ
อืม
อืม อ้าวนี่นะคะ
โอ้ยหัวอีหลีเนี่ย ตายตาย
โอ้ยยางหัวเราบะแม่
ยางหัวทั้งหน้า
โอ้
อืม
รถไถเกิดหัว
ไปสูเลยนะคะ
ไปต่อได้เหมือนเดิมไปซ่อม
ไปต่อได้เหมือนเดิม
ฮ่า
โอ้ยรถเรา
ขออนุญาตได้ไหมค่าเด้อ ขออนุญาตถ่ายเด้อ
แล้วขายมากบัวจนยางหัวนะครับ
เออโอ้ย เราขายหมักบัวจนยางหัวพี่น้อง จะกลับบ้านยังไงเมื่อยางรั่วแล้ว
โอ้ยกลับได้เยอะกว่านี้ก็กลับได้
โอ้
ไกลอยู่บ่สถานไป
ไกลอยู่บ่
บ้านนาบัวค่ะ แม่ค้าอยู่บ้านนาบัวค่ะ
อืม มักสลี
บ่ยากเราค่อยไปน้ำมันนี่ก็ได้ดอกร้านค่อยมีร้านประจำอยู่จ้ะ
ขายเท่าไหร่
ตอนนี้ว่ามักบัว
ขายสามพันห้าสิบจ้ะข้าวโพดก็สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบเอาสามถุง ห้าสิบบาทอาเก้า
อย่างละสามไหมคะหมักบัวสามข้าวโพดสามไหม
เรื่องไกลเนาะ
ได้ค่ะ
อืม
ข้าวโพดก็ซื้อหน่วยดิบมันมาต้มเอง
อืม เอาเป็นไง
โอ้ยมันคือเลยร้านยางแน่นอนคอยจะได้ลบไปหาเราอยู่
เป็นยังไงบ้าง ยังจำได้
มันเสียเวลาโดน
สบายมากเลยค่ะ
เออ
ขับได้อยู่แต่ว่า
อ่า
ทำไม
สลับ
นะที่ของลูกก็คือมัน
จริงอ่ะ ทีนี้
อันนี้
ทีนี้ก้าวก็ไม่ต้องขับแล้ว
อืม
ข้าวโพดก็สามห้าสิบนะคะ
ทีนี้ก็ปอนก็จะขับพาก้าวกลับบ้าน พาก้าวมาทำงาน ใช่ไหม
อืม
เออ
คือบางครั้งนะผมไปไกลบาง
ไปใจ
สันรถขึ้นนี่ก็บ่ไกลแล้วค่ะร้านยางนี่ประมาณสองโลนี่แหละค่ะ
เจ็ดนาทีแล้ว
อากาศร้อนๆนะผมชอบ
รถขึ้นไปสองโลนี่แป๊บเดียว
ง่วง
เออ
จะหลับตลอด
เออ
บางครั้งตื่นมาอีกทีเอ้าถึงแล้วถึง
ข้าวโพดแซ่บไหมคะวะ
อืม
ตอนไหนวะ
เออ นั่นแหละ
เราก็ต้องหยิกต้องหยุมค่ะมากว่า
อ่ะทีนี้ไม่ต้องหยิกต้องหยุม
น้องน้องปอน
ก้าว
เขาจะให้น้องปอนเป็นคนสลับ
คะ สาเหตุที่
ได้
เออใช่
เรา เราต้องหัดขับไว้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเผื่อเราอยากไปเข้าห้องน้ำแล้วก็บิดไปเลย ไม่ต้องรอเขา
แล้วก็บิดไปเลยไม่ต้องรอใครอ๋อสุด
อืม
ตอน
ยอดเลย
แรกตอนเช้าเราขับมันไม่มีท่าทีว่ามันจะนี่นะรถ
เผื่อว่าน้ำหมดอะไรอย่างนี้
รถเราออก
น้ำไม่ไหลอะไร
อืม
ถึงเวลา
รถวิ่งไม่เป็นไร
หรือต้องออกไปซื้อ
แล้ว
จ้ะไม่
อะไรด่วนอะไรอย่างนี้เนาะ
อันนี้มากมากบัวผมมัน
มันจำเป็นด้วยล่ะเนาะ
ใช่ มันจำเป็นหลายอย่างนะถ้าเราถ้าเราเป็น
นุกก็เหมือนกันนะคะแม้ว่ามันจะ
ตอนหายใจ
ขับยากหน่อยสำหรับผู้หญิงนะคะแต่ว่า
เราสามารถที่จะพาเขา
ไอ
ตอนที่มันจำเป็นนะคะหรือชลหกมันจำเป็นจริงๆอะค่ะมันต้องขับมันก็ต้องขับ
กลับบ้านได้เพราะว่าเขาอาจจะทำงานเหนื่อย บ้าน
แบบ
นะคะ
เขาอาจจะปวดแขน
สามถุงห้าสิบค่ะ
ก็หัดขับไว้ก็ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์อะไรก็ตามไม่ว่า
ปวดมือเราลงละเอียดเลยเพราะว่าวันข้างหน้าเรา
เอาตอนสิ
จะ รถ
มา
มอไซค์หรือว่าเป็นรถยนต์รถเก๋งนะคะถ้ามีโอกาสฝึกไว้เถอะค่ะ
เราก็สามารถที่จะ
วันหนึ่งมันต้องได้ใช้นะคะ
ถึงเราอาจจะขับไม่เก่ง
โอ้จะสิขาดบ่
อ่า
แต่
แล้วก็
ขาด
ว่า
ลองแล้วนะคะ
ขายมาหลาย
ได้
โอ้โหแรงมากนะคะ
บ้านได้
ขับแค่
อ๋อเป็นบ้านะ
เนาะ
ลูกขับแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะคะมันยัง
ใบร้อยก็ท่านเจ้าหาสิบ
มันแรงนะคะรถมันแรงมากแรงแล้วก็เร็วด้วย
ไม่ได้ว่า
แม่ค้าก็เป็นบ้าๆ
ความเก่งความ
ถ้า
บ้องๆอยู่
ฮา
เราเก่ง
ผัวก็ตาย
อะไรไม่ใช่
เราได้เราก็ได้อะไรใหญ่ๆแมคโครสิบล้ออะไร
ลูกก็บ่ได้อยู่น้ำค่ะ สั่น
นะน้องนุ๊ก
อ่ะ
อย่าเพิ่งจบคลิป
เอา
ผัวกระจายลูกกับบริยูน้ำ
เอาไปแจกพี่ๆเขาเราเก็บไว้ถุงนึง
ใช่หยุดแม้แต่
ขอบคุณนะคะ
เอา
ชีวิตเราด้วย
ทีมงานทุกคนนะคะ
อดิศรวันนี้อดิศร
ครับผมไอช็อตเลี้ยง
วันนี้อดิศรเลี้ยงไอติมพี่ๆแล้วก็เลี้ยงอะไรอีก
เราก็จะไปซ่อมรถเหมือนกันเสียเวลาไม่เยอะหรอก
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดนะคะ
ครับสามถุงห้าสิบ
สามถุง
พอไหมคะ
เราเก็บ
ห้าสิบ
เนี่ยพอไหมเอาเพิ่มอีกไหม
ไว้ถุงเดียว เดี๋ยว
พอกันกินไหม
มีมีการเท่านี้ค่ะไม่มี
อ่ามีกัน
จ้า
เยอะ
เท่านี้
วัน
งั้นขอบคุณมากๆนะคะ เราจะไป
ค่ะ
ครับ
ซ่อมรถไม่เสียเวลาเยอะ
จ้าจ้า
ออกไปนี่สองกิโลก็ถึงแล้วร้าน
อ่า
เดี๋ยววันหลังค่อย
ซ่อมรถ
ครับผม
มาใหม่นะคะ
มันสีเหลืองบ่
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะพี่ก้าวกินเลยค่ะ
เอาเอาก่อนเลย
สามห้าสิบจ้ะป้า
เอาหยิบ
สามห้าสิบเอาไหม
ผมกินหมักบัวก่อน
เอาบักบัว
จ้าบัวใหม่ด้วยนะ
บัวขายยังไงคะ
ห้าสิบมัดเอ้ย
พอแล้วนะป้า
เอ้ยเหมือนกันเห
ห้าสิบ ห้า
เดี๋ยววันหน้าหนูจะมาใหม่
รอ
สามมัดห้าสิบ
นะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณพี่อดิศรนะคะ
ขออนุญาตซ่อมรถก่อน
เดี๋ยวเอาไปให้พี่ๆเขาก่อนก็แบ่งกันทานนะคะเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็กินด้วยกันนะคะใครมีมากมีน้อยก็ช่วยกันแชร์ อ่ะค่ะพี่อดิศรให้มาให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับเนี่ยขอบคุณพี่ดีสอนนะฮะนี่ข้าวโพดพวกเราเนาะ
ไอ้ก้าวเอ้ย มาเร็ว
เป็นไงบ้างเมื่อคืนอร่อยไหม อร่อยไหมเมื่อคืนได้ยินข่าวไปกินเนื้อย่างเกาเหลา
อร่อย เดี๋ยววันหลัง
เสียดายเราผ่านไปแล้วก็น่าจะแวะนะ
เป็นเนื้อย่างครับ
ไม่แวะเนี่ยชวนกัปตันกัปตันก็แม่นั่นเดี๋ยววันหลังเนาะไปวันหลังนะชวน
ครับผม วันหลังจัดใหม่ครับวันหลัง
วันหลังจัดใหม่ทุกคนเดี๋ยวชวนใหม่
หาเจ้าภาพใหม่เดี๋ยวหาเจ้าภาพ
คือพี่เราต้องไปลองก่อนถ้าเกิด
ไอ้ก้าวมา
เหรออร่อยป่ะ
เราเราชวนกันไปเยอะๆแล้วคือเราก็ไม่เคยกินถ้าเกิดมันไม่อร่อยคนชวนไปมันก็เสียหน้า
กินตรงนี้มากินด้วยกัน
เออ
อ่ะพวกนุกก็ครั้งแรกเมื่อคืนนี้
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
โอ้งั้นโอเค ไม่เป็นไร
มาดูกันแบบยาวๆ
ไม่ถึงสองชั่วโมงดอกซ่อมรถ
ก็คลิปนี้นะคะก็อยู่ระหว่าง
เดียว ช่างเขาเก่งซ่อมแป๊บเดียว
ที่ รอป้าแตนนะคะ กลับมาเนาะอย่างที่ทราบกันนะคะ ป้าจะ อ่า พาพวกเรานะคะ เทพื้นในส่วนของบ้านน็อกดาวน์นะคะ ของตาชานะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ จะได้เทกันไหมนะคะ แล้วถ้าเทแล้วจะเสร็จกันกี่โมงเนาะพวกเราก็ standby รออยู่ที่นี่นะคะ อ่ะตอนนี้งานก็เริ่ม มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้ต้องทำแล้วก็ต้องเดินทางด้วยวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ป้าก็ต้อง ลุงกับป้าก็ต้องอ่า ไปทำบุญนะคะที่วัดนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ของหลวงปู่กบเนาะ เดินทางกันเป็นว่าเล่นนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบหก คาดว่าไม่เกินยี่สิบเจ็ดก็น่าจะถึงที่นี่นะคะ แล้วก็วันที่สามสิบก็ต้อง ไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอีกนะคะ งานก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ที่ต้องเดินทางแล้วก็งานที่งานใหญ่งานหลักที่ต้องทำที่จำปาดงเหนือนะคะ ที่นาของลุงกับป้านั่นก็คือ อ่า ที่อยู่ด้านหน้านะคะ องค์พระปู่ปาริจิตนะคะ คือต้องใช้เวลาร่วมเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดมาทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ วันนี้คลิปอาจจะไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ standby รอป้าอยู่ที่นี่นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ด้วยนะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ
ครับผม
แอท ที พี Skin Official นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ให้ช่องอดิศรและพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ พี่ๆกดไลค์กันด้วยนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะ คนนี้ก็กินอร่อยอร่อยไม่ชวนพี่ๆเขาเลย
มาครับ
มาครับ